สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูอร่อยมาฝากอีกแล้ว เมนูของเรานี้เรียกว่าเมนูสองสหายทอดงา วิธีการทำทำไม่ยาก และเมนูสองสหายของเรานั้นมีอะไรกันบ้าง มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เตรียมมันเทศนะคะ เตรียมมา3หัว ถ้าชั่งก็400กรัมค่ะ มันเทศ หลังจากได้มันเทศมาเรียบร้อยแล้ว ปอกเปลือกค่ะ ปอกเปลือกมันเทศออกให้เอี่ยมเลย หลังจากเราปอกมันแล้วนะคะ หั่นมันเป็นแว่นบางๆค่ะ อันนี้มันเราก็จะเป็นแว่นบางๆลักษณะแบบนี้ค่ะ เราเอามันมาต้มในน้ำนะคะ ต้มจนกว่ามันจะสุกใช้เวลาต้มประมาณ15นาทีค่ะมัน ช่วงที่เรารอต้มมันนะคะ เตรียมกล้วยน้ำว้าสุกมาค่ะ กล้วยน้ำว้าสุกเราจะใช้ทั้งหมด5ลูกนะคะ อันนี้ของเรามันจะลูกใหญ่นะคะ ใช้5ลูก แต่ถ้าเกิดว่าของใครลูกเล็กก็ใช้6ลูกนะคะ อันนี้อยู่ที่ ขนาดของกล้วยด้วยค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะ ปอกเปลือก พอปอกเปลือกเสร็จแล้วหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกัน อันนี้กล้วย5ลูกก็หั่นเป็นแว่นประมาณนี้ค่ะ ต่อไปน้ำโถปั่นมานะคะ โถปั่นของเรา ใส่กล้วยลงไปค่ะ ตามด้วยมันเทศ มันเทศที่เราต้มเมื่อสักครู่นี้ ต่อไปเกลือ ใส่เกลือไปถึง1/4ช้อนชา หวานอยู่แล้ว กล้วยก็หวานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน้ำตาลทรายใส่ไปแค่2ช้อนพอนะคะ ต่อไป นมหรือกะทิก็ได้นะคะ ใส่ลงมา200 ml หรือว่า200กรัม ใครไม่มีนมก็ใส่กะทิ ใครมีกะทิก็ใส่แล้วแต่เลือกนะคะ เพราะว่าความหอมคนละแบบ ใส่นมก็จะหอมกลิ่นนม ใส่กะทิก็จะหอมกลิ่นกะทิ ถ้าใครไม่มีตาชั่งนะคะ ใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวงทั้งหมด24ช้อนนะคะ ใช้ช้อนแบบนี้ตวง24ช้อน นั่งนับไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเครื่องตวงเหมือนเราก็ใช้เครื่องตวงแบบนี้เลยนะคะ เทลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ น้ำมันพืช ใส่น้ำมันพืชลงไป2ช้อนนะคะ น้ำมันพืช2ช้อน ถ้าชั่งก็20กรัมนะคะ น้ำมันพืช หรือใครจะให้หอมกว่านี้จะใส่เนยละลายก็ได้ หลังจากนั้นเราก็นำส่วนที่เราปั่นเมื่อสักครู่นี้มาเทเลยนะคะเทใส่กระทะจะเป็นกระทะแบบไหนก็ได้กระทะเทฟลอนก็ได้กระทะธรรมดาก็ได้ได้หมดค่ะเดี๋ยวบางคนบอกว่าทำสูตรนี้แล้วกระทะเทฟลอนไม่มีทำได้ไหมทำได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเตรียมงาดำมานะคะงาดำไม่ต้องคั่วค่ะใส่งาดำลงไป1ช้อนเลย ต่อไปงาขาว งาขาวนี่2ช้อน การที่เราเพิ่มงานะคะเพื่อเพิ่มคุณค่าอาหารเพราะงานั้นมันจะมีน้ำมันงาช่วยบำรุงกระดูกและฟันนะคะมีแคลเซียมสูงเราจึงใส่งาลงไปแต่ถ้าใครไม่ชอบงาไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ชอบค่ะ อันนี้คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนำขนมมาตั้งไฟกวนค่ะเวลากวนนี่ให้ใช้ไฟอ่อนนะคะอย่าใช้ไฟแรง ใช้ไฟแรงไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ตอนนี้เราก็กวนมาได้ตั้งระยะหนึ่งแล้วนะคะประมาณ5นาทีขนมเราก็จะเริ่มแห้ง นะคะจากที่เป็นน้ำเหลวๆเมื่อสักครู่นี้ก็จะเริ่มแห้งแล้วนะคะ แต่เราจะกวนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะแห้งเป็นก้อนค่ะ ถ้าเราชอบขนมหน้าขนมให้ออกสีเหลืองนะคะเราก็อาจจะเติมสีเหลืองลงไปเล็กน้อยเพื่อให้สีขนมสวยขึ้นแต่ถ้าใครไม่เติมก็ได้นะคะอันนี้ไม่บังคับค่ะ อันนี้เราอยากให้ขนมสีออกมาเหลืองๆไส้ขนมจะได้สวยๆเราก็เลยใส่สีเหลืองเพิ่มไปนิดนึง ตอนนี้เรากวนไส้ขนมมาจนแห้งลักษณะแบบนี้แล้วนะคะแห้งแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ไส้ขนมเราก็เย็นแล้วนะคะเราก็จะมาปั้นค่ะปั้นไส้ขนมไม่ต้อง เส้นใหญ่มากนะคะประมาณลูกกลมๆเท่าลูกกระสุนหรือว่าเท่าลูกปิงปองขนาดเล็กนะคะเสร็จแล้วเราก็จับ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 แบบนี้นะคะปั้นค่ะ ปั้นให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้กลมรีนะคะปั้นให้เป็นลูกกลมรี แบบนี้ค่ะวางไว้ ให้ก้อนเท่าๆกันนะคะ ความยาว1 2ความยาวประมาณ4 เซนค่ะ ถ้าขนมมันติดมือให้เอาน้ำมันทาที่มือนะคะ ขนมของเราหลังจากปั้นไส้เสร็จแล้วจะได้ทั้งหมด30ชิ้นนะคะแถวละ10ชิ้นค่ะ เตรียมแป้งข้าวเหนียวมานะคะแป้งข้าวเหนียวบางคนก็มีตาชั่งบางคนไม่มีตาชั่งถ้าใครมีตาชั่งก็ชั่ง200กรัมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีตาชั่งใช้ช้อนกินข้าวนะคะช้อนแกงแบบนี้ตวงทั้งหมด32ช้อนนะคะเอานับไปเลย32ช้อน ถ้าชั่งก็200กรัมตามนี้นะคะใส่ลงไปหมดเลย ต่อไปเกลือป่นที่ใส่ลงไปครึ่งช้อนชานะคะ เกลือ ต่อไปน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่เตรียมมา50กรัม แต่ถ้าเกิดใช้ช้อนแบบนี้ตวงก็5ช้อนนะคะ น้ำตาลทราย ต่อไปเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดานี่ใส่ลงไปครึ่งช้อนชานะคะ เบกกิ้งโซดา หลังจากนั้นเราจะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก่อนนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากเราคนส่วนผสมต่างๆนี้ให้เข้ากันเสร็จแล้ว ส่วนผสมสุดท้าย ต่อไปนะคะ เตรียมนมหรือกะทิมาก็ได้ ถ้าใส่กะทิมันก็จะหอมกลิ่นกะทิ ถ้าใส่นมมันก็จะหอมกลิ่นนม อันนี้เราชอบนมเราก็เลยใช้นมนะคะ เตรียมมานะคะ120 ml หรือว่า120 กรัม ถ้าใช้ช้อนกินข้าวตวง ใช้ช้อนกินข้าวแบบนี้ตวงนะคะ ก็ตวงทั้งหมด 14 ช้อน นมหรือว่ากะทิเราจะค่อยๆใส่นะคะ เราจะไม่ใส่ทีเดียวค่ะ การแป้งมันเหลวนะคะ เพราะว่าถ้าบางคน มาใช้ตาชั่งตวงมันก็จะแน่นอนเป๊ะๆเลย แต่ถ้าใช้ช้อนกินข้าวตวงบางทีอาจจะคลาดเคลื่อนได้ เราถึงค่อยๆใส่นะคะ ถ้าใส่แล้วมันแห้งเกินไปก็สามารถเติมได้ แต่ถ้าใส่แล้วค่อยๆใส่ถ้าเกิดมันเหลวเราก็ไม่ต้องใส่หมดนะคะ อันนี้ปรับเปลี่ยนได้ค่อยๆทำค่ะในจุดนี้ แป้งนะคะ หลังจากที่เราเท นมหรือน้ำกะทิหมดแล้วเราก็มานวด นะคะ นวดปั้นให้เป็นก้อนๆแบบนี้ค่ะ นวดให้เนียนแบบนี้เลย ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปเตรียมงาขาว งาขาวนี่ไม่ต้องคั่วนะคะ เตรียมงาขาวมา2ช้อน หรือว่าชั่งก็20กรัมค่ะ อันนี้ไส้ขนมที่เราปั้นเอาไว้นะคะ แป้งที่เราทำเป็นก้อนๆไว้นะคะ เราเอาแป้งมาค่ะ แป้งมาก้อนไม่ต้องใหญ่มากนะคะ แต่แล้วขึงแป้ง ขึงแป้งให้เนื้อแป้งเนียนๆ แผ่บางๆ เราจะแผ่แป้งบางๆนะคะ เสร็จแล้วเอาไส้ขนมที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ห่อนะคะ ห่อแป้ง ห่อแป้งแล้วก็ขึงๆให้แน่นๆ หัวท้ายตบๆๆๆให้มันกลมๆ ด้านนี้ก็ขึงแน่นๆ หัวท้ายตบๆๆๆให้กลมๆ ปั้นก้อนลักษณะแบบนี้ แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็วางไว้ค่ะ อันอื่นก็ หลังจากเราปั้นกลมๆแบบนี้แล้วนะคะ เอาคลุกงาค่ะ คลุกงาที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากคลุกงาเสร็จแล้วเราคลึงอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้งาเข้าไปในเนื้อแป้งค่ะ เวลาทอดมันจะได้ไม่หลุดนะคะ คลึงๆเบาๆนะคะ คลึงๆคลึงๆนิดนึง อันไหนงาไม่ติดก็โรยๆงาไปนะคะ กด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 นิดนึงให้งามันติด แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อน แล้วก็เอาขนมเราใส่ลงไปค่ะ ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ จะไม่ใช้ไฟแรง ค่อยขนมใส่ลงไปค่ะ หลังจากใส่ขนมลงไปแล้ว เราต้องคอยกลับนะคะ คอยกลับเรื่อยๆ เพราะว่าไม่ให้ด้านใดด้านหนึ่งมันสุกเกินไปนะคะ คอยกลับด้าน พลิกกลับไปกลับมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราไม่พลิกกลับไปกลับมา มันก็จะสุกด้านใดด้านหนึ่ง มันจะไหม้ไม่สวยนะคะ เพราะงาถูกความร้อนเดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ พอขนมเราสุกเหลืองดีแล้ว ตักออกเลยนะคะ เวลาสุกอาจจะสุกไม่พร้อมกัน ก็ดูชิ้นไหนมันสุกมันไหม้ไม่ใช่ไหม้นะคะ คือเหลืองเกรียมขนาดนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ตักออกเลย พองกำลังสวยเลยนะคะ ส่วนที่เหลือเราก็ทอดต่อค่ะ พอกล้วยเราสุกดีแล้วนะคะ ทอดจนสุกเสร็จหมดแล้ว เราก็เอามาจัดใส่จานเลยค่ะ จัดใส่จานสวยๆจะวางแบบขวางก็ได้แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบไหนก็ได้วางได้หมดเลยค่ะ แต่ละลูกกลมสวยน่าทานมากๆ เหลืองสวยน่าทานมากเลยค่ะ บางคนอยากจะรู้เนื้อขนมข้างใน มาดูขนมข้างในกันเลยนะคะ อันนี้ฉีกดูด้านในค่ะ ด้านในก็จะเหนียวนุ่มเป็นไส้งาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมาก วิธีการทำนะคะ มันน่าทานจริงๆ แล้วแถมที่สำคัญนะคะ เหนียวหนุบอย่างนี้เลยค่ะ นี่คือข้างในที่เป็นไส้แบบนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ กลิ่นหอมกล้วย กลิ่นหอมมัน แล้วเราใส่นมนะคะ มันก็จะหอมนมด้วยนะคะ
เมนูนี้ทำออกมาแล้วดีมากๆเลยนะคะ บางคนก็ทำกินในครอบครัว ทำแจกญาติพี่น้อง หรือบางคนก็ทำเป็นอาชีพเสริม ทำให้มีรายได้นะคะ เมนูนี้ดีมากๆเลย ลองไปทำทานนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อได้ค่ะ พบกับเราในคลิปต่อไปนะคะ